เทศบาลตำบลท่าทองนะครับ ซึ่งมีการจัดการขยะแบบเป็นรูปธรรมและชัดเจนสามารถจัดการขยะได้ จุดเริ่มต้นนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับตลอดระยะเวลา 5-6 ปี ก่อนที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำเนื่องจากว่าปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับในพื้นที่เนี่ย โดย ท่านผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็ส่วนราชการทุกภาคส่วน ได้ดำเนินการจัดตั้งกองทุนขยะ เพื่อนำเงินส่วนหนึ่ง ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งมีความเมตตาซึ่งกันและกันภายในพื้นที่ของตำบลท่าทองนะครับเดิมเราจุดสตาร์ทเริ่มแรกเนี่ยที่เป็นผลสำเร็จคือกองทุนขยะ นะครับในพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือพระคุณเจ้าได้เล็งเห็นก็ได้เมตตาร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและทุกภาคส่วนในพื้นที่บูรณาการร่วมกันบ้านวัดโรงเรียนมาช่วยกันนะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบเป็นข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ของเทศบาลตำบลท่าทอง และในเรื่องของการดำเนินการนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง และก็ประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกให้พี่น้องประชาชนทั้ง 11 หมู่บ้านภายในตำบลท่าทอง ได้ช่วยกันขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ แล้วก็เป็นระเบียบด้วยมิให้มลพิษเกิดภายในตำบลท่าทอง นะครับ โดยมีหลักการตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยก็คือหลักการใช้ 3R คือใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือซึ่งตลอดระยะเวลา 5 ปีเนี่ย เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มุ่งเป้าไปยังน้องๆเยาวชน ซึ่งจะต่อยอดให้กับผู้นำในพื้นที่คณะครูต่างๆ โรงเรียนในพื้นที่ก็ดำเนินการจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยให้น้องๆมีจิตอาสาในการเก็บขยะในพื้นที่ แล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับกองทุนขยะ ในพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือกับคนยากไร้ในพื้นที่ต่อไป เพราะฉะนั้นสรุป ในการช่วยเหลือนะครับในการตั้งกองทุนขยะเนี่ยซึ่งประสบความสำเร็จได้ก็คือหลักก็คือ1ในเรื่องของการบูรณาการร่วมกันบ้านวัดโรงเรียนนะครับและส่วนราชการในพื้นที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน และก็สุดท้ายพระคุณเจ้านะครับ ซึ่งได้เมตตากับกองทุนนี้เป็นอย่างยิ่งได้ดำเนินการจัดตั้งผ้าป่า เพื่อดำเนินการกองทุนให้มีการขยับที่มากขึ้น และไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้อย่างเป็นรูปธรรมได้มากยิ่งขึ้นต่อไป
กลไกในการขับเคลื่อน กองทุนขยะต่อชีวิต เกิดจาก การที่เราดำเนินการเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกับคณะกรรมการ แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มคณะทำงานที่มีความรู้ความเข้าใจ โดยมี กองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลท่าทองเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมขับเคลื่อนในกระบวนการนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ต้นก็คือ เราได้มีการพูดคุยนะครับในแต่ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้าน สิ่งที่เขาจะต้องรับรู้การคัดแยกขยะการดำเนินการการให้ถูกต้องนะครับ ให้สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัด เราก็เลยได้มาหารือกับทางท่านเจ้าวาดวัดจุฬามณีเนื่องจากท่านก็มีความเข้าใจเพราะว่าที่ หมู่ที่ 2 ของวัดบ้านวัดจุฬามณีเนี่ย ได้มีการขับเคลื่อนโดยชุมชนมาก่อนหน้านี้แล้ว
สำหรับโครงการขยะต่อชีวิต ทางวัดก็มีส่วนร่วม คือตั้งแต่เริ่มโครงการมา เราก็ใช้สถานที่ของวัด แล้วก็ใช้การประชาสัมพันธ์ของวัด และบางส่วนก็เป็นทุนทรัพย์ที่วัดให้การสนับสนุนเพื่อไปต่อยอดในการทำโครงการนี้ก็ เราก็เดินทางมาเป็นระยะเวลาหลายปี แล้วก็ยังทำต่อไป โดยวัดก็จะให้การสนับสนุนโครงการนี้ต่อไป
เห็นได้ว่าปริมาณขยะ ที่นำไปฝังกลบในจุดปลายทางนั้น มีจำนวน ลดน้อยลงกองทุนขยะนะครับทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าทองครับรู้จักการคัดแยกขยะนะครับ แล้วมาให้เทศบาลดำเนินการครับ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์นำเงินที่นำขยะไปขายนั้นนะครับ มาเป็นต้นทุน ต่อชีวิตนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าทองนะครับเป็นการแก้ปัญหาขยะอย่างยั่งยืนครับ
ทำให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับมีความสะอาดนะครับเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลดในส่วนของแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์นะครับนำโรคต่างๆนะครับแล้ว
ทำให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็เกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน
วัสดุทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์บางอย่างมีราคาที่แพง อีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆ เช่นแพมเพิร์สแผ่นรองซับเนี่ยไม่เพียงพอ
งบประมาณของรัฐเองเนี่ยไม่เพียงพอ แต่ทางกองทุนขยะต่อชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะเอาไปช่วยเติมเต็มไปช่วยเหลือ โดยการ มาพิจารณาจากคณะกรรมการกองทุน
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ เลยอยากสนับสนุน กิจกรรมตรงนี้ให้กับเทศบาลค่ะ
กองทุนขยะตำบลท่าทองเป็นการดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีแนวนโยบายที่จะดำเนินการในลักษณะของกองทุนเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งจะมีเกิดความยั่งยืนในการจัดการปัญหาขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นต่อไปครับ